รายการห้องสตูดิโอ 1208 เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาโครงงาน รหัสวิชา 30905-8501 ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชา คอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยมีจุดประสงค์จัดทำสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง เนื้อหารายการจะกล่าวถึงอุปกรณ์ถ่ายทอดสดของ Data Video วิธีการใช้งานอุปกรณ์ และเทคนิคในการถ่ายทอดสดต่างๆ รายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย และทางผู้จัดทำขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้งานจริง เจริญพร
สวัสดีพี่เนนน้องเนนและผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับรายการห้องสตูดิโอ 1208 และพบกับผมอีกเช่นเคย ผมสามเณรปรัชญาคงใหญ่ครับ หรือจะเรียกพี่หนุ่มก็ได้นะวันนี้พี่จะมาสอน วิธีการถ่ายทอดสด ผ่าน Facebook YouTube โดยใช้อุปกรณ์ Streaming Server นะครับผม EP เป็น EP ที่ 4 แล้วนะ เรามาดูกันว่าทำอย่างไร เนี่ยระบบการทำงานของ ตัวกล่องตัวนี้นะฮะ ที่น้องๆต้องต่อนะครับ ย้อนความกันก่อนนะครับ ย้อนความกันก่อน น้องๆเห็นจุดนี้ไหมที่พี่สอนไป Video in นะฮะ Video in Video in คือนำวิดีโอเข้าไป แล้ววิดีโอมาจากไหน มาจากตัวของ NVS 25 Streaming อะไรตัว ถ่ายทอดสดเสมือนจริง หรือตัว ถ่ายทอดสด เคลื่อนที่ตัว HS 220 แล้วก็HRS 30 HRS 30 ก็คือตัวRecorder ของตัวถ่ายทอดสดชุด คู่ชุดเคลื่อนที่นะ HRS 220 คือตัว Switcher ของชุดถ่ายทอดสดเคลื่อนที่นะครับผม เมื่อเราเอาวิดีโอจากเหล่านั้นมาเข้าตัวกล่องนี้แล้วนะครับ จะเสียบสายอะไรก็ได้ น้องๆก็จะเห็นอันนี้สาย HDMI นะ แล้วสาย SDI อีกเส้นหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะครับผม เสียบเข้าไปเส้นใดเส้นหนึ่งไปแล้ววิดีโอต่างๆเข้ามาอยู่ในนี้แล้วแต่ยัง stream ไม่ได้นะฮะ จากแผนผังเมื่อครู่พี่เสียบสายแลนเข้าไปนะฮะแล้วก็ นะจากแผนผังอันนี้นะพี่เสียบสายแลนเข้าไปนะครับ นะจากน้องๆเห็นนะครับเราเตอร์เป็นตัวกลางเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเป็นตัวกลางแบ่งสายแลนออกมา2เส้น แลนเส้นหนึ่งเสียบเข้าตัวกล่อง Audio เอ้ยไม่ใช่ Audio กล่องวิดีโอ Streaming Server นะ Streaming Box แหละ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเข้าตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมตัวนี้นะครับผม เมื่อเสียบ2ตัวนี้เข้ากันแล้วผ่านตัวเราเตอร์ตัวเดียวกันเท่านั้นนะ โอเคนะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ก่อนนะ ขั้นตอนแรกนะครับ กดไปที่ตัวไอคอน ตัวนี้ แล้วก็ น้องๆก็จะเห็นหน้าต่างของตัวไอคอนตัวนี้นะครับ IP address นะ น้องๆกดที่สามเหลี่ยม เมื่อกดที่สามเหลี่ยมปุ๊บ เราจะเห็น IP ขึ้นมาตัวนี้ IP ตัวนี้คือเป็น IP ของตัวคอมนั้นๆ ที่น้องๆได้เสียบสายแลนจากเราเตอร์มาลงสู่ตัวคอมนะ อันนี้คือ IP ของตัวคอมนะครับผม กดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปปุ๊บ กดคำว่าสแกนนะ น้องๆสแกนปุ๊บ เราก็จะเจอ IP ในวงแลนเดียวกัน วงแลนเดียวกันก็คือ ตัวกลางก็คือตัวของเราเตอร์ครับผม แล้วก็แยกมา 2 เส้นก็คือเส้นคอมพิวเตอร์กับอีกเส้นหนึ่งลงสู่ตัวกล่อง Streaming Box อยู่ในวงแลนเดียวกันนะ จะหา สัญญาณ IP ในวงแลนเดียวกันก็เกิดมาแล้วนะ เห็นไหม อันนี้คือ IP ของวงแลนเดียวกัน เป็น IP ของตัวกล่อง Streaming กล่อง Streaming Box นะครับผม เมื่อกดครับ เมื่อเจอแล้วเราก็กดเข้าไปที่ IP ได้เลย กดไป 2 ครั้งติ๊กๆนะ น้องๆก็จะ run ขึ้นมาในหน้า ในหน้าเว็บไซต์นะ เว็บไซต์ของ NVS 25 หรือกล่อง Streaming Box นะ น้องๆก็จะเห็นการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้ก็คือ คำว่า admin ภาษาอังกฤษนะ admin นะ รหัสผ่านก็คือ 0 6 ตัว นะครับผม 0 6 ตัว นะ แล้วก็กด ลงชื่อเข้าใช้ เมื่อกดลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับผม ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา หน้าของ NVS 25 Welcome to NVS 25 Web Server นะครับผม หน้านี้ไม่มีอะไรมาก แค่กล่าวต้อนรับ นะ ดูหน้าถัดไปก็เป็นหน้าไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ก็คือบ่งบอกสถานะ ถ้ากล่องของเรากำลัง stream อยู่นะ ก็จะบ่งบอกสถานะ หน้านี้นะ Streaming Server ตอนนี้ off อยู่ ยังไม่ได้ stream หน้าถัดมาคือหน้า Record ก็คือเป็นการบันทึกวิดีโอ แสดงค่าสถานะการบันทึกวิดีโอ ลงใน USB Storage Driver in Connected อ่านไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะ เนี่ย น้องๆเห็น USB นี่นะ ไว้เสียบ USB เข้าไป เสียบ USB เข้าไป แล้วก็กดคำว่า Stream เอ้ยไม่ใช่ Stream กดคำว่า Record นะ มันจะทำการบันทึก โดยมีค่าสถานะบ่งบอกอยู่ตรงนี้ นี่ จุดนี้ ค่าสถานะไฟ REC ก็คือบ่งบอกค่าสถานะ Record นะ ย่อมาจาก Record นะ หน้านี้ก็คือบ่งบอกค่าสถานะการอัดวิดีโอนะ หน้าถัดไปหน้า status ก็คือบ่งบอกค่าสถานะต่างๆของตัวเครื่องนะ Input เข้ามาจาก Input เข้ามาโดยใช้สาย HDMI นะ หรือสาย SDI ก็ได้นะ Resolution ก็คือความชัดอยู่ที่ Full HD นะ Frame Rate ตกอยู่ที่ 50 นะ Brightness ความชัดแสงไฟต่างๆนะ ใช่ปะจำไม่ได้นะ <laughs> โทษทีโทษทีที่บอกผิดนะ มันบ่งบอกค่าสถานะ เข้าใจง่ายๆก็คือค่าสถานะของกล่องนะครับผม ต่อมาคือ setting นะ หน้า setting นี้คือหน้าหลักในการเราต้องเซตต่างๆเพื่อสตรีมมิ่งนะครับผม น้องๆนะครับ สังเกตตรงนี้เลยนะครับ Live Stream Setup นะ สังเกตที่ตรงนี้นะ Streaming Stream Off นะ Stream Off กดเข้าไปที่สามเหลี่ยม เมื่อกดเข้าไปที่สามเหลี่ยมแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา น้องๆสังเกตคำว่า RTMP Public นะ กดเข้าไปที่ RTMP Public เพื่อ Set up ต่างๆ Setting ต่างๆ ตั้งค่าต่างๆ นะ สังเกตตรงนี้นะ หลักๆเลย สังเกตตรงนี้นะ RTMP URL กับ RTMP Stream นะครับ เหมือนการเข้ารหัสอะ เหมือนการเราต้องการที่อยู่นะของตัวรหัส stream อะไรพวกนี้นะที่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรมาก แค่เรารู้วิธีทำก็ดีแล้วนะครับผม เมื่อเราจะไปหาจากไหนนะตัว URL กับตัว stream นะ เข้าไปที่ Facebook เห็นคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดไหม กดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปปุ๊บนะครับ กดคำว่าถ่ายทอดสด เมื่อกดถ่ายทอดสดก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาให้นะครับ หน้าต่างของการสร้างวิดีโอถ่ายทอดสดนะ การสร้างวิดีโอในตัวการถ่ายทอดสดในตัว Facebook นะ น้องๆต้องใส่ชื่อถ่ายทอดสดอ่ะโทษทีใส่ชื่อถ่ายทอดสดกิจกรรมอะไรคำอธิบายอะไรให้เรียบร้อยถ้าไม่ใส่ เขาไม่ stream ให้นะครับผมใส่เสร็จแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างนะ เลื่อนลงไปล่างก็จะเจอ key stream นะน้องๆคัดลอกไปเลย คัดลอกปุ๊บแล้วก็ไปวางใน key stream ตัวนี้นะ URL stream นะวางคัดลอกวางนะครับผมแล้วต่อมาเอ้ยไม่ใช่ URL stream key นะ stream key นะคัดลอกมาแล้ว แล้วก็ URL หาจากไหนนะกดคำว่าการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ กดการตั้งค่าขั้นสูงก็จะเลื่อนหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาให้นะน้องๆจะสังเกตเห็นนี้ URL server น้องๆก็คัดลอกไปเลย คัดลอกปุ๊บ น้องๆก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์เช่นเคยนะ RTMP URL น้องๆก็คัดลอกวาง กดเข้าไปแล้วก็คัดลอกวาง Ctrl V Ctrl C คัดลอก Ctrl V วางนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บ น้องๆก็กดคำว่า apply เมื่อกด apply แล้วนะครับ ก็จะ หน้าต่างก็จะถูกเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผมจะถูกเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย นะจะเป็นการโหลดนะเป็นการโหลด location นะ selection พูดผิด โหลดให้ครบ 100% ครบ 100%ปุ๊บเราก็ไปสังเกตที่หน้าต่างของตัว อยู่ ของตัว Facebook นะ ก่อนหน้ายังไม่ได้ stream ก็จะเป็นแบบนี้นะขึ้นดำๆอย่างนี้ แล้วก็ หน้านี้ก็คือหน้าที่เรากดเมื่อกี้รอ 100%ปุ๊บก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะแต่ยังไม่ได้ถ่ายทอดสดนะเป็นแค่การเตรียม พี่จะแนะนำอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อทำวิธีเมื่อกี้เสร็จแล้วก็จะปรากฏงี้เลยนะครับผมโหลดถึง 100% ก็จะปรากฏหน้านี้เลย จะปรากฏที่แบบภาพเสียงวิดีโอต่างๆ ที่เข้ามาผ่านสาย HDMI นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วพี่ให้สังเกตอย่างหนึ่งก็คือวิดีโอกระตุกหรือไม่ กระตุกหรือไม่ความชัดเท่าไหร่นะ วิธีแก้อย่างไร ถ้ากระตุกนะ วิธีแก้อย่างไร เข้าไปที่ encoder setup นะครับ encoder setup นะ หยุด ถ้าเรามาตั้งค่าหน้านี้นะครับ ทุกอย่างก็จะหยุดการ stream หมดเลยของตัว Facebook ของตัว Facebook ก็จะหยุดหมดเลยนะครับผม ตอนนี้เราใช้สาย HDMI เป็นสาย Input เข้ามานะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันนะ สนใจที่ encoder setup นี่นะ สนใจคำนี้เนี่ย video bitrate นะ จะบอกที่จะอธิบายเล็กน้อยหน่อยว่าการสตรีมมิ่งเป็นการ ใช้ จะมีอยู่สองคำคำว่าอะไรนะ คำว่า ดาวน์โหลดกับอัปโหลดนะดาวน์โหลดคือการดาวน์โหลดจากตัวแม่ข่ายลงมาสู่ตัว คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันเนี่ยเป็นการดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็การอัปโหลดคือการ อัปโหลดจากตัวคอมพิวเตอร์เล็กๆของเราเนี่ยเข้าไปสู่บนแม่ข่ายหรือ Cloud Server อะไรพวกนั้นนะตามความเข้าใจของพี่ประมาณนี้นะครับ เรา การ stream คือการใช้อัปโหลดนะ อัปโหลดนี่ก็คือเป็นพวกอินเทอร์เน็ตแหละ อินเทอร์เน็ตจะแรงหรือไม่แรง ก็อยู่ที่ตัวอินเทอร์เน็ตนะ <laughs> ก็ น้องๆสังเกตคำว่า video bitrate นะ วงเล็บKBMP ก็คือ Gigabit per sec นะ ความเร็วอยู่ประมาณนี้ 2,000 น้องๆก็จะเห็นค่า 2,000 นี้ มันจะมีมากกว่านี้ แต่ค่า 2,000 นี้คือพี่ปรับต่ำสุด ไม่เชิงต่ำสุดแต่อยู่ในระดับที่พอดีของการสตรีมมิ่งผ่านตัว กล่องสตรีมมิ่งนะครับ ตัว ผ่านตัว Facebook นะ Facebook ไม่รู้ว่ากินอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่แต่พี่ไม่ทราบ แต่ ไอ้ 2,000 เนี้ยก็คือ เป็น ค่าความชัดของวิดีโอดีกว่า ประมาณนั้นนะ พี่ยังไม่เข้าใจมากแต่ปรับจุดนี้แล้วนะวิดีโอก็จะ เล่นได้ดีขึ้นไม่กระตุกหรืออะไรนะถ้ายิ่งปรับสูงวิดีโอยิ่งกระตุกนะเพราะยิ่งปรับสูงอินเทอร์เน็ตก็ต้องใช้มากนะความเสถียรของอินเทอร์เน็ตของเรามีอยู่เท่าไหร่ ก็ต้อง ปรับค่าตรงนี้ให้เท่ากับ ไม่ใช่ให้เท่าก็แค่ปรับค่าให้แบบอยู่ในระดับพอดีของการไลฟ์สดนะให้วิดีโอไม่กระตุกนะครับผม 2,000 นี้ก็ถือว่า ไม่กระตุกแล้วนะครับผม ปรับแค่นี้ปุ๊บน้องๆก็กด Apply Apply ปุ๊บก็จะเซตค่าต่างๆเข้าให้แล้วนะครับผมแล้วก็น้องๆก็กลับเข้าไปหน้า Live Streaming แล้วก็ URL กับ Key ก็อยู่เหมือนเดิมน้องๆกด Apply URL กับ Stream Key ก็อยู่เหมือนเดิม แล้วก็กด Apply เช่นเคยของหน้า Live Streaming Setup นะกด Apply โหลดรออีก 100 นะครบ 100 ปุ๊บก็จะปรากฏหน้านี้มาแล้วเราก็สังเกตดูว่าวิดีโอกระตุกหรือไม่นะครับผมความชัดปรับให้สูงที่สุด ถ้าสูงสุดแล้ว กระตุกก็ไปปรับให้ลดลงอีก ถ้าไม่กระตุกก็ถือว่าดีแล้วนะก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก เราก็กดคำว่าถ่ายทอดสดเลย อย่าลืมเช็ค การตั้งชื่อนู่นนี่นั่นนะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งเรากดถ่ายทอดสดเลย มันก็จะแจ้งเตือนว่าไม่ให้ถ่ายทอดสดเพราะคุณยังไม่ได้ เขียนชื่อกิจกรรมหรืออะไรต่างๆนะครับผม ก็ กดคำว่าถ่ายทอดสดเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะ ถ่ายทอดสด กดทางถ่ายทอดสดแล้วก็จะเปลี่ยนหน้าต่างเล็กน้อยก็จะขึ้น วิดีโอถ่ายทอดสดกำลังจะเริ่มนะ เมื่อกดเริ่มปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้แล้ว หน้านี้ก็คือการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นี่คือขั้นตอนการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นะครับ สามารถดูผู้ชมนู่นนี่นั่นได้เลย นะ ต่อมาเป็นการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube นะครับผม โดยใช้อุปกรณ์สตรีมมิ่งเช่นเดียวกันนะ พี่จะไม่อธิบายอะไรมาก ก็จากที่น้องๆ ต่ออุปกรณ์เข้ามาแล้ว แล้วก็กด ที่ไอคอน กดที่ไอคอน ค้นหา IP นะค้นหาตามที่พี่สอนเมื่อช่วงแรกๆนะครับ กดหา IP หา IP เครื่อง แล้วก็กดเข้ามาใส่รหัส ใส่ user ใส่รหัสผ่าน แล้วก็จะปรากฏหน้า Home แล้วก็เลือกมาหน้า Setting นี้เช่นเคยนะ กดหน้า Setting นี้เช่นเคยก็เช่นเดียวกันนะ น้องๆก็กด สังเกตที่ URL กับ Stream เช่นเดียวกันเลยนะ แค่เราต้องไปต้องการหาจากตัว เราต้องการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube เราก็ต้องไปหา URL จาก YouTube กับ Key Stream จากของ YouTube นะน้องๆสังเกตในมุมบนนี้เลย นะครับผม สังเกตนะครับ สังเกตจุดนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปปุ๊บมันจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ น้องๆกดคำว่าถ่ายทอดสดนะครับผม กดคำว่าถ่ายทอดสดปุ๊บตั้งชื่อให้เรียบร้อยว่าเราจะถ่ายทอดสดเรื่องกิจกรรมอะไร หมวดหมู่ความบันเทิง หมวดหมู่การศึกษาอะไรพวกนี้ แล้วก็เช็คความเป็นส่วนตัวของการถ่ายทอดสดด้วย จะเป็นสาธารณะหรือไม่สาธารณะนะครับผม แต่ถ่ายทอดสดทั่วไปก็ต้องสาธารณะอยู่แล้วนะครับผมแล้วน้องก็มาสังเกตจุดนี้นะครับ Key Stream นะ Key Stream Key Stream นะน้องๆคัดลอกไปเลย คัดลอกไปปุ๊บ เอาไปวางที่หน้าเว็บไซต์ นะหน้าเว็บไซต์ของ Key Stream นะ RTMP Stream นะเอาไปวางเลย แล้วก็ URL น้องๆเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนะ URL Stream คัดลอก แล้วก็เอาไปวางนะครับผม เมื่อเราวางเสร็จทั้งสองอย่างแล้วนะครับ URL วาง Stream วาง แล้วก็กดคำว่า Apply รอโหลดอีก 100 นะฮะรอโหลดอีก 100 100 เสร็จปุ๊บ เราก็มาสังเกตหน้า YouTube นะสตูดิโอของเรานะ ว่าขึ้นหน้าต่างหรือยัง อาจจะ delay เล็กน้อยนะครับ อาจจะ delay เล็กน้อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก delay เล็กน้อย ก็ขึ้นหน้าต่างนี้แล้วนะครับ นี่คือการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook มีเท่านี้แหละ นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ขอแค่การ stream ผ่านกล่องตัวนี้ต้องการแค่ 2 อย่างก็คือ URL Stream กับ Key Stream นะครับผม ขอแค่ 2 อย่างนี้มาคัดลอกวางนะครับผมก็จะสามารถถ่ายทอดสดผ่าน YouTube แล้วก็ Facebook ได้นะครับผม นะอันนี้อินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ตตอนนี้ อัตรา bitrate ปัจจุบันอยู่ที่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยอัตรา bitrate เนี่ยน้องๆก็จะเห็นเนี่ย ค่าสถานะในการ stream ของตัว Facebook เนี่ยต้องการค่า bitrate อยู่ที่ 6,800 นะ 6,800 แต่จำไอ้หน้าต่าง encoder ได้ไหมว่าพี่ปรับไว้แค่ 2,000 นะ น้องๆก็ถ้าอยากถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ก็ต้องไปปรับ วิดีโอ bitrate ในหน้า encoder setup ตรงนั้นนะครับผมให้ปรับเป็น ค่า ให้ปรับเป็น 6,800 Gigabit per sec นะครับผมนะมันจะได้เสถียรไงอันนี้ YouTube แจ้งเตือนมาปกติ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากปัจจุบันเนี่ย bitrate เราอยู่เท่านี้เนี่ย 2,000 กว่าเพราะเราตั้งอยู่แค่ 2,000 นะอยู่หลักประมาณ 2,000 นะครับผมก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากก็จะตอนนี้ก็กำลัง stream ผ่าน YouTube มันก็มีเท่านี้แหละนะเรามาทบทวนกันหน่อยว่า ต่ออะไรบ้างนะฮะเราเตอร์เป็นตัวกลางเราเตอร์หรือสวิตช์อินเทอร์เน็ตนะครับผม สวิตช์อินเทอร์เน็ตก็คือตัวที่แบบ มีหลายช่องอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ มีหลายช่องแบบมีรูแลนหลายช่องอ่ะนะ อันนี้เราใช้เราเตอร์นะใช้เราเตอร์เสียบออกมา แยกสายแลนมาออกมา2เส้นเสียบเข้าตัว Streaming Box นะเสียบเข้าจุดนี้ เสียบเข้าจุดนี้นะ Streaming Box แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเสียบเข้าโน้ตบุ๊กหรือ PC คอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ใช้ตัว ในคอมพิวเตอร์ PC นั้นต้องมีโปรแกรมหา IP นะ หา IP ของตัว กล่อง Streaming Box ในวงแลนเดียวกันนะครับผมก็มีแค่นี้แหละ ก็ EP ที่ 4 นะครับการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook YouTube โดยใช้อุปกรณ์ Streaming Server ตัวนี้นะครับพี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะไม่เข้าใจอะไรก็ย้อนวิดีโอดูแล้วกันนะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าก็สวัสดีครับ